สวัสดีค่ะ สบายดี มาพบกับหยิมอีกแล้วนะคะ ในช่อง Yumyim Channel ค่ะ วันนี้หยิมก็มีเพลงมา reaction ให้ฟังเหมือนเคยนะคะ เพลงนี้นะคะมีชื่อเพลงว่าจังแม่นว่างามกะด้อนะคะ ขับร้องโดย T'jame uno นะคะ เพลงนี้นะคะมียอดวิวอยู่ที่ 790,000 วิวกันเลยละค่ะทุกคน เพิ่งออกได้มา
โอ้พระเจ้าจอร์จ
5 วันที่ผ่านมานะคะ
มันยอดมาก
เพลงนี้นะคะหยิมชอบแล้วหยิมก็ฟังแล้วแบบอินนะทุกคนว่าแบบน่ารัก MV อะไรอย่างเงี้ยหยิมชอบก็เลยอยากมา reaction ให้ทุกคนฟังนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หยิมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
โอ้สาวเจ้าคืองามแท้นอเจ้าได้แนวแม่หรือว่าเจ้าได้
T'jame uno อ่ะเขาแบบ
ให้เว้าจะเด
ร้องเก่งมากเลยค่ะ
จงงามอีหลีหลออยากได้เจ้าแฮ
ไม่ว่าจะเป็นแรปเป็นร้องอ่ะหยิมชอบเสียงเขา
งคืออายสิมีสิทธิ์บ่อยากจะเข้าไปถามก็ย้านตัวเจ้านั้นบ่สนใจได้บ่จงรับได้บ่ความมักที่อายนั้นไหนเจ้าไปตัวอายก็ฮู้ว่าหน้าตาอายบ่ดีคือไผสมจนคืออาย
เขาร้องเพลงไหนออกมานะคะหยิมติดตามทุกเพลงเลย
ห้ามห้องเลยโคจริงใจ
เขาเก่งมากเลย
สายตาของเจ้านั้นมันบาดใจ หอยยิ้มของเจ้าเฮ็ดให้ใจละลายถ้าหากว่าเจ้านั้นยังบ่ทันมีไผ ฉันสองเฮาก็มาเป็นแฟนกันนะน้องหัวใจถ้าของเจ้ายังว่างให้ขอเข้าไปอยู่ได้บ่
ชอบสาวนะคะ ชอบสาว
เจ้านั้นโคตรเป็นตาแพงเจ้าได้แนวแม่หรือแนวพ่อไอ้นี่ฮักเจ้าแล้วเด้จังแม่นว่างามกะดอ
จึงแม้ว่างามกระดอ
กะดอเฮามาเป็นแฟนกันน้องอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคืออายสิมีสิทธิ์บ่นา ถ้าได้เจ้ามาเป็นแฟนนี่สิโคนักษาไอ้บ่แม่นคนเจ้าสู้เสียใจได้เลยน้องนางคอยมีเพียงเจ้าผู้เดียวและสิฮักไปตลอดกาล
แอบชอบสาวนะคะ เสียงเขาทำให้หยิมแบบ เคลิ้มมากเลยอะฟังแล้วแบบรู้สึกเหมือน มีพลังอะไรบางอย่างอะ ดึงดูดให้เราแบบ
สายตาเจ้าบาดใจ
อินกับเพลงได้เลย
เฮ็ดให้ใจละลายเจ้าแน่มาที่ใดหัวใจของอายมันเกือบวายจงงามสุดสวยโซภาเทพได้ส่งเจ้าลงมา เอ้ยเอ้ยหุ่นหอยของเจ้านั้นมันโคตรได้แข้งขาของเจ้านั้นมันโคตรขาวหน้าตาของเจ้านั้นมันโคตรใสเจ้าคนบันไดอยากถามเจ้ามีแฟนแล้วบ่ ดิสิให้พ่อไปขอถ้าเจ้านั้นยังบ่ทันได้ ໄປຈັບຈອງ
จะให้พอไปขอนะคะ ถ้าสาวยังไม่มีใครจับจอง
เจ้า
เนี่ยทุกคนแบบเฮ้ยขนลุกเลยอะ ชอบเสียงเขาแบบมีพลังเหมือนอะไรดึงดูดเราสักอย่างอะ
หัวใจจากของเจ้ายังว่างให้ขอเข้าไปอยู่ได้บ่
ทำให้อยู่แบบหลับตาฟังยังแบบเคลิ้มมาก
เจ้านั้นโคตรเป็นเธอแพงเจ้าได้แนวแม่หรือแนวพ่อไอ้นี่ฮักเจ้าแล้วเด้จังแม่นว่างามกะดอ กะดอเฮามาเป็นแฟนกันเนาะอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคืออ้ายสิมีสิทธิ์บ่นา ถ้าได้เจ้ามาเป็นแฟนไอ้นี่สิโคนักษา ไอ้บ่แม่นคนเจ้าสู้เสียใจได้เลยน้องนางคอยมีเพียงเจ้าผู้เดียวและสิฮักไปตลอดกาลเจ้าคืองามแต่นอเจ้าได้เนื้อแม่
ผู้บ่าวก็ขี้เหล้านะคะผู้บ่าวกินแต่เหล้าเลย
หรือว่าเจ้าได้เนื้อพ่อไอ้เว้าเธอเด้ เจ้างามอีหลีหลออยากได้เจ้าแฮ คืออ้ายสิมีสิทธิ์บ่อยากจะเข้าไปถามก็ย้านตัวเจ้านั้นบ่สนใจได้บ่จงฮับได้บ่ความฮักที่อ้ายนั้นไหนเจ้าไปตัวอ้ายก็ฮู้ว่าหน้าตาอ้ายบ่ดีคือไผส่งโจรคืออ้าย
แอบมองนะคะแอบมอง
ห้ามห้องเลยโคตรจริงใจ สายตาของเจ้านั้นมันบาดใจ รอยยิ้มของเจ้าเฮ็ดให้ใจละลายถ้าหากว่าเจ้านั้นยังบ่ทันมีไผ ฉันสองเฮาก็มาเป็นแฟนกันนะน้องลา
สาวที่เขาชอบนะคะ น่าจะไม่สบายนะคะ
สายตาของเจ้านั้นมันบาดใจ รอยยิ้มของเจ้าเฮ็ดให้ใจละลายถ้าหากว่าเจ้านั้นยังบ่ทันมีไผ ฉันสองเฮาก็มาเป็นแฟนกันนะน้องลา
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงจังแม่นว่างามกระดอนะคะหญิงว่าชอบเพลงเนี้ยเหมือนแบบ เขาร้องดีมากอะ T Jame uno เหมือนมีพลังงานอะไรแบบดึงดูดเราอยู่ตลอดเวลา แล้วแบบดนตรีเสียงนักร้องทำให้หญิงแบบอินเคลิ้มตามไปด้วยนะคะ MV เขาก็แบบน่ารักค่ะเหมือนแบบ ผู้บ่าวเหมือนผู้ชายเนี่ยชอบสาวแอบหลงรักคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากดูแลอะไรเงี้ย หยิมชอบมากเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หยิมด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย